ทุกคนจำโชยุได้ใช่ไหมครับ หรือสำหรับคนที่จำไม่ได้เนี่ยโชยุก็คือ หมาที่บ้านของ เจน นามสมมติ ซึ่งเรื่องน่าเศร้าก็คือตอนนี้โชยุได้ไปอยู่ดาวหมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าไม่นานมานี้เนี่ยเจนก็ได้หมาตัวใหม่มาแล้ว ชื่อว่าเบลลี่ เบลลี่เป็นหมาตัวเมียพันธุ์ shiba inu หรือเรียกง่ายๆว่าชิบะ ซึ่งมีรากศัพท์มาจากคำว่า shiba inu ยาชาทาโกยากิซูชิซาชิมิคิมิโนโตริโกรินัทซึ่งตอนนี้เนี่ยเบลลี่น่าจะอายุประมาณ 10 เดือน ฟังแล้วก็อาจจะเหมือนว่ายังเด็กอยู่แต่จริงๆแล้วเบลลี่ก็ถือว่าโตเร็วมากๆ เบลลี่มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ชอบกัดมือ ถึงจะเป็นการกัดเล่นๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วบางทีมันก็เจ็บอยู่เหมือนกัน หลังจากที่ผมได้ทำความรู้จักกับเบลลี่แล้วเนี่ย เวลาที่ผมเจอมันเนี่ยมันก็จะชอบเข้ามากัดมือผมทุกที แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันกัดไปโดนนาฬิกาข้อมือของผม จนสายนาฬิกาของผมเนี่ยมันเป็นรอยเขี้ยวของเบลลี่ แต่ก็ยังดีที่สายนาฬิกาของผมเนี่ยมันไม่ได้ราคาแพงผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่ และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาเจอเบลลี่อีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก ถ้าไม่อยากให้สายนาฬิกาเป็นรอยอีก เราจะต้องอ่านการเคลื่อนไหวของเบลลี่ให้ออก เก็บนาฬิกาสิ จริงสินะ ถ้ายากมันเยอะก็จะเหลือง่ายนิดเดียว แค่เก็บนาฬิกาใส่กระเป๋าก็จบแล้วนี่ หมอนี่นี่มันคนคิดบวกชัดๆ เหมือนกับสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบแท้ๆใช่ปะ ไม่ใช่ หมายถึงใช่แต่ว่า <sighs> เหมือนกับสแน็คแจ็คขนมถั่วลันเตาอบกรอบแท้ๆตัวจริง ขนมที่คิดบวกเข้ากับรสชาติต่างๆ มาเป็นอย่างดีทำให้อร่อยทุกรส ไม่ว่าจะเป็นรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ห่อสีน้ำเงิน อร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์และรสกุ้งคั่วพริกเกลือห่อสีส้ม เปรี้ยวเผ็ดมันเค็มอร่อยลงตัวพอดี ใช่แล้ว ก็เพราะว่าสแน็คแจ็ครสไหนๆก็อร่อย กรอบมันทุกรส โอเคต่อ ทุกคนรู้ไหมครับว่าหมาพันธุ์ชิบะเนี่ยเป็นหมาพันธุ์นักล่า ซึ่งเบลลี่เนี่ยก็ชอบล่าเหมือนกัน และสิ่งที่มันล่าเนี่ยก็คือจิ้งจก ปกติแล้วในตอนกลางคืนที่บ้านของเจนเนี่ยก็จะชอบมีจิ้งจกออกมาเพ่นพ่าน ซึ่งเบลลี่เนี่ยก็จะชอบไล่ตะครุบจิ้งจกด้วยสัญชาตญาณนักล่า แล้วพอเบลลี่จับจิ้งจกได้เมื่อไหร่เนี่ย เบลลี่ก็จะกินจิ้งจกเข้าไปทั้งตัว หรือบางทีที่ไม่อยากกินเนี่ยมันก็จะแค่อมเอาไว้ในปากเฉยๆ หรือเอาไว้ให้เห็นแค่หางที่แลบออกมาจากปาก นอกจากหมาพันธุ์ชิบะจะมีความเป็นนักล่าแล้วเนี่ย มันก็ยังมีอีกคุณสมบัติหนึ่งนั่นก็คือ ความฉลาด แล้วถ้าถามว่าเบลลี่เนี่ยฉลาดหรือเปล่า ก็ตอบได้เลยว่า ฉลาด อยู่ ที่ผมคิดว่าเบลลี่ฉลาดเนี่ยก็เพราะว่าเบลลี่เนี่ยรู้ชื่อของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะเหมือนหมาตัวอื่นทั่วไป แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเบลลี่ก็เข้าใจคำสั่งง่ายๆได้เหมือนกัน อย่างเช่นการสั่งให้นั่ง หรือว่าการขอมือ ถึงจะต้องมีขนมมาล่อก็เถอะ หรือเวลาที่ผมโยนลูกบอลให้มันเนี่ย มันก็จะวิ่งไปเก็บ แต่พอเก็บแล้วก็เล่นอยู่คนเดียวไม่ได้เก็บลูกบอลมาให้ผมหรอกนะครับ เบลลี่เนี่ยมีสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษเหมือนกัน นั่นก็คือ ไม้กวาด คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในหัวของเบลลี่นั้นคิดอะไรอยู่ อาจจะคิดว่าตัวเองเป็นแม่บ้านหรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่หมาทั่วไปเจอเจ้าของหรือว่าคนคุ้นเคยเนี่ย มันก็จะพุ่งหรือว่ากระโดดเข้าใส่คนนั้นด้วยความตื่นเต้นใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเบลลี่เนี่ยก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเบลลี่เนี่ยไม่ได้พุ่งหรือว่ากระโดดเข้าใส่ธรรมดา แต่ว่ามันยังฉี่ด้วยความตื่นเต้นอีกด้วย ซึ่งก็ต้องลำบากให้คนอื่นมาเช็ดให้อีก แต่นอกจากที่เบลลี่จะฉี่ตอนที่เจอเจ้าของหรือว่าคนคุ้นเคยแล้วเนี่ย มันยังชอบฉี่ในบ้านแบบไม่มีเหตุผลอีกด้วย ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เบลลี่ปวดฉี่ เบลลี่ก็จะไปฉี่บริเวณหลังบ้าน แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งระหว่างที่เบลลี่อยู่ในบ้าน อยู่ๆก็มี ลูกตัวเงินตัวทอง ซึ่งก็คือตัวเงินตัวทองที่ตัวเล็กกว่านั่นแหละ คือลูกตัวเงินตัวทองเนี่ยมันเดินเข้ามาบริเวณหลังบ้าน แล้วเบลลี่เนี่ยก็สังเกตเห็นมันด้วย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือแค่ต่างคนต่างสบตากัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เดินหนีไป และด้วยเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ทำให้เบลลี่ไม่ค่อยกล้าฉี่นอกบ้านเท่าไหร่ โดยเฉพาะบริเวณหลังบ้าน ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เบลลี่ฉี่ในบ้านหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วเบลลี่อาจจะฉี่เพื่อสร้างอาณาเขตเฉยๆ แต่ผมก็คิดได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่หมาตัวผู้ไม่ใช่หรอที่ฉี่เพื่อสร้างอาณาเขต และเบลลี่ก็เป็นหมาตัวเมีย ด้วยความสงสัยเนี่ยผมก็เลยไป search Google
สาเหตุหนึ่งที่หมาฉี่ทั่วบ้านก็เพราะว่ามันรู้สึกกลัว ไม่มั่นใจมันก็จะยกขาฉี่ไปทั่วเพื่อให้ห้องนั้นมีแต่กลิ่นของเขา ซึ่งจะทำให้เขารู้สึกมั่นใจมากขึ้น
มันก็ make sense อยู่นะ หรือจริงๆแล้วเบลลี่ก็อาจจะแค่อั้นฉี่ไม่ไหว ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่ผมแน่ใจเนี่ยก็คือ สแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ห่อสีน้ำเงิน และรสกุ้งคั่วพริกเกลือห่อสีส้ม หรือรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรส ไปลองกันเยอะๆนะครับ สแน็คแจ็คขนมดีของคนดี